ไปกันที่สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยนะครับนี่ก็ร่วมจัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำในงานเทศกาลริมน้ำกรุงเทพ แบงค็อก ริเวอร์ไซด์ สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็พลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรักนายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยครับนี่ร่วมกับทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
และกลุ่มโรงแรม Minor Hotel แถลงข่าวเปิดตัวเทศกาลริมน้ำกรุงเทพ แบงค็อก ริเวอร์ไซด์ เฟส สองพันยี่สิบสาม นะครับก็กิจกรรมไลฟ์สไตล์สำหรับคนทุกเพศทุกวัยฮะคือพอบอกริมน้ำเนี่ยสิ่งที่หลายคนนึกถึงคือชิลล่ะ
อ่าแน่นอน
คงไม่ใช่ทอดแหแน่นอน <laughs> นะครับก็จะจัดริมแม่น้ำเจ้าพระยา สามถึงห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับบริเวณที่จัดก็คือซอยเจริญนคร ห้าสิบเจ็ดทับหนึ่ง
อืม
สำหรับงานนี้ครับมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอยู่บนพื้นดินหรือว่าในน้ำ
ครับ
ก็แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาดนตรีและก็นันทนาการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวและก็เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับ
นะเขาแข่งเรือพายเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่เรือพายคุณผู้ชมครับ
ครับ
สี่ประเภทในการแข่งขันครับที่กำลังแรงฮอตสุดๆเลย
อืม
บอร์ดยืนพายหรือที่เรียกว่า ซัพบอร์ดนั่นแหละ
ครับผม
นี่ก็มีการแข่งขันนะครับคายักสี่คนก็มี
อืม
แข่งเรือชักเกยอร์โอ้โหนี่น่าดูมากแข่งยังไงเนี่ยและแข่งขันเรือยาวยี่สิบฝีพายที่ใช้เรือยาวเป็นแบบหัวช้าง
อ่าฮะ อืม
หนึ่งเดียวในโลกที่วิจิตรสวยงามและมีเอกลักษณ์ซึ่งสมาคมเนี่ยหวังว่าเสน่ห์คราวนี้เนี่ยจะตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้นให้กับผู้ชมที่เข้ามาชมร่วมงานด้วย
อืมฮึ
ใครไปดูนะฮะโค้งนั้นตรงนั้นเนี่ยผมในฐานะคนเจริญนครเก่า
อืม
ผมบอกเลยเป็นโค้งที่สวยที่สุด
ครับ
จากทางด้านของสะพานสาทรไปหาที่เอเชียทีค
อือฮึ
เนี่ยแถวๆนั่นแหละฮะโค้งนั้นสวยมากนะฮะ
ครับผม
ประชาชนหรือคนทั่วไปนะครับสามารถที่จะมาสมัครการแข่งขันในการเล่นบอร์ดยืนพายได้นะครับซึ่งคนทั่วไปสามารถเข้ามาสมัครแล้วก็ทำการแข่งขันร่วมกับอีเวนต์นี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สนใจทางกีฬาทางน้ำนะครับขอเชิญชวนครับเป็นกีฬาที่มีความสนุกสนานและจะทำให้ทุกท่านประทับใจและตรึงใจกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ก็เรียกว่ารายการนี้ถ้าอยากชมหรูนั่งสบายเนี่ยไปหาซื้อบัตรได้นะฮะ
ครับ ต้องซื้อบัตรนะฮะ
โรงแรมอนันตราริเวอร์ไซด์ครับผ่านเว็บไซต์ของเขาได้ครับ อีเวนต์ป๊อป ดอท เอ็ม อี
อืม
แล้วก็ แบงค็อก ริเวอร์ เฟสติวัล ดอท คอม
ครับ
ลองไปหาดูครับใครชื่นชอบกีฬาทางน้ำหรือจะไปแข่งก็ได้นะเขา
อ่ะ
open เลยนะ
ครับผม
อ่า